ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ในระยะเวลา หนึ่ง ปี ครั้งที่สอง โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ องค์ประกอบ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้ การปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการเรียนรู้และประเมินผล การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม ส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อและเทคโนโลยีทางการศึกษามาจัดการเรียนรู้ การพัฒนาหรือการนำสื่อและเทคโนโลยีทางการศึกษามาจัดการเรียนรู้ การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัย เพื่อแก้ปัญหาการจัดทำแผนการเรียนรู้เฉพาะบุคคล จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน เพื่อปรับปรุงและพัฒนา องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา บังคับบัญชาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน แบ่งออกเป็น ห้า ฝ่าย หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ สอง ฝ่ายบริหารงานบุคคล สาม ฝ่ายบริหารงบประมาณและแผนงาน สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ห้า ฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพด้านการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน จัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียน ส่งเสริมพัฒนาให้ได้คุณภาพ ป้องกันและแก้ปัญหา การส่งต่อ องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร สร้างหรือนำนวัตกรรม โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เข้ามามีส่วนช่วยในการจัดการเรียนรู้ สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีมของสถานศึกษา การทำงานเป็นทีมของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การขับเคลื่อนแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย บันทึกข้อตกลงระหว่างศูนย์ฝึกวิชาชีพ จังหวัดกาญจนบุรี สามสงฆ์ทรงพระคุณ จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีมาตรการความปลอดภัย คัดกรองผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผลงานและความภาคภูมิใจของสถานศึกษา ผลงานและความภาคภูมิใจของนักเรียน
จากการบริหารสถานศึกษา ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดีและมีความสุข พัฒนาความสามารถตนเองอย่างเต็มศักยภาพ มีทักษะทางอาชีพ วิชาการ รู้คุณค่าในตนเอง และอยู่ร่วมกับสังคมได้ สมกับคำที่ว่า โรงเรียนแห่งความสุข เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ
ขอขอบพระคุณค่ะ